กลับสวัสดีค่ะสวัสดีตอนสายๆจักหน่อยนะเจ้าค่ะเนาะ พอบอกอาบรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากวิบัติโลกโลบีทุกตราบายสุดท้ายมาหอยวัดป่าพี่น้องมาสังฆทานนะเจ้าค่ะเนาะ มาสังฆทานเพราะว่ามื้อนี้อยู่ที่วัดป่าขึ้นบ้านธรรมนี่เขาเจ้ามีอันงานอัน ถวาย ถวายกล่องนะพี่น้องถวายกล่องด้านหลังกำลังแห่กล่องมาเจ้าค่ะ ดีจะมาครบซีพีพี่พี่น้องมัน บ่ได้บอกพวกนางยากพวกนางอาจจะบ่ฮู้เนาะมื้อนี้ เขาเจ้าแห่กล่องก็ บ่ได้มีเต้ยมีหยังดอกก็แห่ธรรมดาแหละพี่น้อง
ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถที่เตอร์เฮาเด้อ เออมันตันทางเข้าได้พี่น้องเฮายายาให้เด้อ เออผู้ใดเป็นเจ้าของรถก็ขอทางแน่เด้อ เออยาให้เพิ่นแน่ อ่ารถที่โก้สีขาวสีแดงเฮานี่ละ
ถวายข้องเนาะ ถวายข้องดูจ้ะ
อ่าเบิ่งมาเด้อเบิ่งมาเด้อ
ผู้คนกันหลายหลายพี่น้อง
เออภูมิใจน้ำพี่น้ำน้องหลายมื้อนี้ เออ
เสียแต่บ่มีกองอีตุ๊บแห่เนาะ
ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
เฮ็ดแบบเรียบง่ายนะพี่น้อง
เออ เดินวัดก็คือว่ากว้างอยู่ แต่บาดมาร่วมกันเลยเด้อกับเป็นห้าม
อ๋อนี่เด้กองนี่เด้ ถวายกองก็ยังว่าถวายกองถวายข้อง
ปัจจุบันนี้เป็นกำลัง
วัดป่าแห่งนี้ก็บ่ทันได้สมบูรณ์ดอกพี่น้องเพิ่นเพิ่งมาสร้างว่าง ปีสองปีนี่ละจ้ะ
ตนาจะเล่ากัน เอ่อที่วัด
วัดแห่งนี้ก็ขึ้นเมืองไซภูทองจ้ะ ขึ้นกับเมืองไซภูทองบ้านพ่อล่า
การแรกที่แบบนี้ญาติพี่น้องเอาได้มาเพื่อไม่เกิดในตาหน้าตานำกันพี่น้องเอากับพี่แม่ แม่ออนบ้านหน้าหลาบ้านหน้าเอาจังเป็นไปที่เขา
อันว่าจากระหว่างเข่ากับขนมอมเนาะลูกอม
แม่ตื่นบ้านหน้าหอยตังเป็นไปที่ปัจจัยคือเจ้าตั้งชี ขอพระเจ้าไป ตาพร้อมด้วยแม่เต่าเต็มแต่แม่เต่าเต็มอ่า แม่เต่า เออแม่เต่าเต็มเต็มปั้นหน้า
ถวายเพลจ้ะค่ะ
ใจอยู่หนึ่งร้อยบาท
ถวายตอนเพลพอดีเนาะ
บาท เออ ปัจจุบันนี้ครับเรือนของ
นี่แหละสถานที่วัดกับประมาณนี้แหละพี่น้อง
ศาลาโรงน้ำ เออ เอา
ผู้คนก็ค่อนข้างหลายหลายพี่น้อง หลายเมืองเลยแหละมาสมทบ หลายหมู่บ้าน นี่พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในนะจ๊ะ ว่าคนหนาแน่นสำไรศาลาบักใหญ่ก็ยังเต็ม
อ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรกับไปซอยกันยอดกองลงมาดูใช้ขาตั้งกองขาตั้งกองอยู่ใส เอ่อขาตั้งขาตั้งกองเอามาก่อนมาก่อน มีบ่ อยู่ใส กองนามาแล้วบ่อยู่ใสกองน่ะไปเห็นได้เพิ่มได้ส่งน้ำ
นายก
กองน้ำกองมีเรื่องกองมีวัด
ถวายกล่องนะจ๊ะถวายกล่องแล้วก็ถวายของน้ำนะจ๊ะ
เอาเรื่องไม่ออกเอาเรื่องนักเรื่องนักเรื่องเออนักเรื่องเอาสีไหนเอาบ้างให้แน่เออเอาเอาบ้างให้แน่
อันนี้เป็นกล่องของเมืองใดก็ ฮะเมืองใด เมืองไกรสอน
เออ
เมืองไก่สอนนะจ๊ะค่ะนะสอนนะเขตพละพี่น้อง
อันอันเออเอาเอาลงลงเบิ้ง
จาก เมืองไก่สอนมาถวาย
ลงลงทางลงลงทางเด้อไม่ออกเด้ออ่าลงลงนักนักให้แน่ขอโทษหลายๆเออเอา
กล่องนะจ๊ะ
เออเอา เอาสาธุเออเอาเอาเอาไปได้แล้วเออเอา เอา เออเอาแล้วแล้วก็เรียบร้อยก็ตีที่ประตูของตีเทนไหนแน่ ตีเทนไหนแน่อยู่สิบเอ็ดโมงกับตีเทนอยู่
วัดพึ่งพึ่งสร้างนะจ๊ะกะสิบ่มีหอระฆังนะจ๊ะกะสิ มีกะสิตั้งไว้ในศาลา
แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็
กะสิตั้งไว้ในศาลาไปก่อนนะจ๊ะ
สาธุเอา
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุอันนบเอาบุญเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ
เอา อันเป็น อาของเจ้าภาพเจ้าสังฆารักลักก็คือแม่บุญถามเด้อมาจากบ้านดงนาคำขอบทางญาติพี่น้องเฮาเบิดทุกคนทุกคนนี่ละมาถวายสิ่งต้นกระทึกกองเอ่อ แล้วก็มาว่ากันโดดเด้อ
ด้านด้านบนศาลาก็จะได้ยินเสียงข้าเจ้าอัน
เออ เออเอา
ต่อยอดกันอยู่นะเจ้าค่ะแต่ว่า ขึ้นมาจะสิต่อนะเจ้าค่ะ
สามสี่เทม นะ
ตอนนี้นางสิลงไปถ้ำก่อนพี่น้อง
เออ
ลงไปนะ
คือ
ลงไปถ้ำพระอยู่ ด้านหลังกุฏิ
แม่ใจบ้านหน้าหอยปังเพิ่นได้มาต่อยอดเออหาสิบพันกีบสาธุ
หลังหัวแจกก่อน หลายคนก็อาจจะคุ้นตานะเจ้าค่ะ
อ่า แม่ แม่เรื่อง
เพราะว่าวัดแห่งนี้ก็ได้มาประจำนะพี่น้อง
แม่ แม่เรื่องเออแม่เรื่องบ้านนายิ่ง
ทำบริใหญ่ดอกเจ้าค่ะทำก็บริเลิกดอก
เพิ่นได้มาต่อยอด ห้าร้อยบาทหน้าน้องผือเพิ่นได้มาต่อยอดสิบพันกีบสาธุ
แต่ว่าพระอาจารย์ในที่นี่เพิ่นนั้น มีลูกศิษย์ลูกหาหลายนะพี่น้อง คนก็นับถือ
แม่
มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเจ้าค่ะ
แม่โดดพ่อโดดหน้าหัวคำได้มาต่อยอด สอง
อ่ามาดูมาดูสาวัตจุดเลข
เจ็ดศูนย์ พี่น้องมาเบิ่งนี่
เออเมื่อ
ได้บัตรจุดแล้วได้นี่
สี่เจ็ดห้ากับตรงกับมือเขาถวายของวันที่สิบสี่เลย
แม่นมื้อวันที่สิบสี่
หนึ่งเจ็ดห้า
น้องผือเออเพื่อน
สี่เจ็ดห้า
นั้น
ได้ได้
ได้มาต่อ
แต่
สี่เจ็ดห้า
ยอดหาสิบพันก
อืม
เอาวันคือจะเอารถอันแหก
ีบ
เลขสวรรค์
กล่องนะทะเบียนยัง
ยังบ่ได้ไปเบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง
สี่เจ็ดข้างหน้าก็เห็นแวบๆ
อายังไหนพี่น้องนะเออมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วเด้อ
เจ็ดห้าเจ็ดหกป้ายรถข่อยเจ็ดหกเนาะ
รถแห่กองเลยจ้ะ
เด็ยังบ่เห็นเฮายังบ่ได้เบิ่งรถขึ้นไป
เออ
อาจสิเบิ่งในคลิปพี่
ยังไปเบิ่ง
อ่า
น้องเบิ่งในคลิปเด้อ
ไป
<laughs>
เห็นบ่
เม นั่งอ้อ
เฮาถ่ายก็อาจสิเห็นออกมาลา
เออ
โอ้ยฉันก็เห็นแต่
นั่งอ้อบ่
ข้อยก็บ่
เออนั่ง
เห็นแต่
ได้แนม
อ้อคุ้มสว่าง
ข้อกล่อง บ่ได้ถ่ายทะเบียนลืม
เดี๋ยวไปถามเขาจะ
แล้วก็นั่ง
ว่ารถคันนั้น
ลอย
ขึ้นไปจัก
แก่
จอดข้างหน้า
เบิ่ง
อ่าคุ้มสว่างนั่งน้อย
เด้
ทะเบียนรถแก่นะเท่าไหร่
คุ้มสว่าง
ทางทางเขาเนี่ย
เออ
ทะเบียนรถแก่กล่องนะเท่าไหร่กว่าลูก
จากแล้วก็บ่ทันได้เบิ่งแม่ขึ้นไปจังไปเบิ่ง
แกกล้องนะบ่ได้
เออนั่งต้อมเนาะคุ้มสว่างนั่งตอยคุ้มสว่าง
ป้า มีป้าย
ขอไหวก่อนนะเจ้าค่ะ
เออ เนาะทางอากาศนี่แหละ
สาวัดกับบ่าวมีก็ยังอยู่ด้านในอยู่เจ้าค่ะ
เทวดาได้ยินนำเออ ให้คนได้จารึกผลงานพวกเอาไว้นำ
ถามก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องมันก็เป็นห้อมนะจ๊ะเป็นห้อมน้ำนะจ๊ะนะ
เออ
ด้านล่างก็จะเป็นน้ำไหล
นางลอยขึ้นสว่างต่อยอด
มันชื่นเนาะ
ชื่น
เก้าพันกีบสาธุ
สมัยแต่ก่อนพี่น้องสมัยแต่ก่อนนะเขาเจ้าจะอันเฮ็ดบุญเด้พี่น้อง
นางอ้อ
สงกรานต์นะเจ้าค่ะสงกรานต์เดือนหกก็คือสงกรานต์นะ
บ้านขึ้นสว่าง ได้ต่อยอดอีกหนึ่งร้อยล้านสาธุ
ทุกทุกปีเดือนหกเขาเจ้าจะ สรงพระตรงนี้แหละค่ะ
เฮ็ดทรงพระเนาะ
แม่นสรงพระสงกรานต์
เออ
ก็มาเล่นน้ำเล่นหยังกันสรงพระอยู่นี่ล่ะ
นาง
ตกพระศอกพระทราย
นางถอยบ้านแม่บอก
เดี๋ยวย่างขึ้นก็เจ้าค่ะ
พลอยเออตกพ่อ นางพลอย
สันเข้าอยู่วะ
บ้านน้องแดงต่อยอดหาสิบพันกีบสาธุ แม่บ้านลอยบ้านดงดอกไม้
บรรยากาศดีเด้พี่น้อง
ได้มาต่อยอดยกใส่เก้าย่อใส่หัวเป็นปัจจัยเก้า
อำลาไข่เห็ดนี่คน
ใส่
พันกีบสาธุ
เฮ็ดหยัง
พี่น้องนั่น ไข่เห็ดเห็ดละโงก
เออพี่น้องบ้าน จากบ่
เห็ดละโงกกำลังออกเลย
อันคือเห็นอยู่บ่แม่บ้าน
จะเฮ็ดหยังเฮ็ดละโงกเฮ็ดละแงะ
เออแม่บ้านบ้านดงดอกไม้หุ่นเด้อหุ่นเด้อเป็นได้ได้ที่ได้ฮอดเพิ่น
ยอมามายายอมาแม่คำ
เอออ่ารอกันพี่น้องต่อยอด
แม่ออกคำเออ
เออ อ่าเริ่มในปัจจุบันนี้ก็ได้ เออห้าล้าน
มานั่งกันอยู่ห่ม
สิบเอ็ดพัน
ต้น
อ่ากีบนะแล้วก็เงินบาท
ต้นกรุงนะเจ้าค่ะหน้าสาราวัดเจ้าค่ะ
กับเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
สิสันก่อนนะเจ้าค่ะโอสิกินก่อน
อ่า ช่วยกันพี่น้องช่วยกันเห็นแน่ใดมันสิได้ฮอดเพิ่น
น้องแต่ว่าภาพมันสั้นแล้วแล้ว
นะ
เหลือก็พากันสั้นอีก เอาเวิร์ดกิน
ไม่เอาก็สิสันต่อ
เอิ้นว่า
สิกินต่อ
มีข้าวเมา
อาบ่แม่น
อ่ะ
บ่ย่อสอง
พ่อกันบอกพ่อเข่า
ย่อมาย่อมาแม่ออกค่ะแม่ออกคุณ
เออ เป็นจะได้นางคำ กันกองกองการ
ไก่เฮานี่เด้
พ่อบอกผ้าเข่านะพ่อบอก
เจ้า
ด้านข้างๆจะมีโรงทานน้ำนะเจ้าค่ะ
เออให้มันทวงมันเถิงเด้อ มันบอกพ่อมาได้อีกผ้าหนึ่ง
โรงทานน้ำส้มน้ำหวาน
เพราะเฮากับน้ำแข็งเบิดน้ำยังอยู่ประมาณ
สองผ้าพุ่น ผ้าบักใหญ่
นางวันก็มาเฮ็ดโรงทานเจ้าค่ะโรงทานน้ำอีหยังเจ้าค่ะ
สาม
น้ำโคกน้ำส้ม
บ่พ่อบ่บ่พ่อบ่ทานนั่น
โมทนาบุญนำเด้อเจ้าค่ะ
เออบ่พ่อไป
ถือสามโตได้ตัวยังสามโต
อีกเออ
สไตล์บ้านบ้าน
สี่เจ็ดห้า
จ้ะ
ตัวข้าวจูดดอก
อันรถอันแค่
รถน้ำใหม่รถใหม่ยังบ่มี
เออ
รถใหม่ยังบ่มีป้ายนะคะว่าต้องถามนะพี่
ป้ายเด้อ
อาแม่นบ่
น้องเนาะ
แม่รถใหม่รถใหม่
แล้วก็บ่าวออนพร้อมครอบครัว อายะโคกาวี ได้มาต่อยอดอีกห้าสิบพันกีบบ้านนาลาเด้อโคกาวีเด้อ
มามาพี่น้องกินข้าว
ประจา
สีข้าวปุ้นก็อยากส้ม
ธุ
ๆน้ำน้ำส้มน้ำหวานเขาเบิดละอย่าง
ของสุภาพอยู่รถเด้
เจ้าน้ำแข็งเบิดของเจ้าเจ้านะน้ำแข็งอะไรสิเบิด
แม่บุญเลี้ยง
ของเจ้ากันยังโบราณ
เนาะเออบ้าน
เจ้า
หนองบัวตาเพิ่นเลยมาต่อยอดอีก
เอาข้าวเจ้าเขาได้สั่ง คือมีแกงพะแนง
หนึ่งร้อยบาทสาธุ เออเอาบวกเข้าไปก็สิเป็นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อพี่น้องบาทนี้
ระวังหัวซาก
เออเอาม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 าพี่น้องให้ได้หอดเบิ่ม
ข้างในก็หลายคนเจ้าค่ะมันฮอด
เออยังที่ร้อยได้หอดหมื่นกันยังเข้าอยู่เด้อ
มันแออัด
นี่
ส่วนมากเขาเจ้าก็นั่งตามโฮมมันสบายมันโล่ง
ช่วยกันพี่น้อง
มันเป็นวัดป่าเนาะเขาเจ้าก็นั่งเต็มแถวแถวอันพวกไม้พวก
วัดเพิ่งสร้างปีสองปีนะพี่น้อง
เนี่ย
สร้างเพิ่งก็สร้างเองเจ้าค่ะ
ทานอินบ้าน
เฮ็ดเองบ่ทุกอย่าง
บ้านได้อะไรนี่
เฮ็ดเองนะคะเนี่ยครู
พออยากบอกว่าตอนคอยมาบวชนะคอยเลยบวชได้เฮ็ด
ทานอินบ้านน้อยปังได้มาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบา
แต่ก็มาเลาะเสียหยาก็ม่วงจนแล้ว เขาจังได้สิ
ทนะสาธุ เออบวกเข้าไปก็เป็น อ่า
กินไปแล้วสาธุไปแล้วเจ้าค่ะ
เก้าพัน แปดร้อยเจ็ดสิบบาทปันอ่ายังยังมอมอแล้วพี่น้องมอมอแล้วอ่ะ
ไปต่อยอดมาแล้วเจ้าค่ะ นั่งไปต่อยอดมาแล้วนะคะ
ยังไปบาทนี้มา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 
มันก็โตแล้ว
เออต่อยอดอีหลีบาทนี้เออ
ร้อยสามบาท
ของหวานเนาะกับข้าวหลายอยู่เพิ่นลงทานหลายเขาเจ้ามาอัน
หาเก็บขนม
สังฆทานข้าวหลาย
แซ่บบอก
มาทานอะไรยังเสียเอาเมื่อ
อันผ้าขาวให้เป็นได้ผ้าขาวให้เด้อ
แม่ป่า
เออ
นี่ไงแค่กินข้าวฮะ
เอากินบ่เบิด
อาสู้กันกินสู้กันกินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเมื่อแล้วก็ว่าท่านอาศัยบอกเป็นสลัดอะไร
ทานอะไร
ผู้ขานี่ก็ยาดอกผู้ขานี่
ทางในเนี่ยเขาเจ้าแล้วแล้ว
พระอาจารย์กับ
ข้าวยังบ่
ต่อมามาเพ่นกับ
เออ
มารวยแก้ว
ขอเพื่อนแต่พี่น้องเขาได้อิ่ม
เออรวยแก้วมาบัดเมื่อก็เต็มกระโตก
เออ
ตักใส่เครื่องซ้ำ
ทั้งแกงป่าแกงหมู
ผู้ขานี่อมไม่เนียนพ่อ
ยังไรอยู่ได้แกงทำไม
เหลือจากหันตาให้ตะเกียงกินเพื่อ
นี่แกงหน่อไม้ยังเจียวแกงหน่อไม้มา
อุ้ยเอาเอาไปทอดแกงไว้เอามากินไหม
เออกินไม่พอ ขอขอเพื่อนแต่ว่ามีหน้าที่พี่น้องนี่มา ร่วมบุญหลายๆนี่โอ้ยขอบใจเด้อ
อะอยากซีมัน แกงพะแนงเนี่ย
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
แกงไม่ได้จะเข้ามืดเยอะมาพี่
เออ
เข้าไปเดี๋ยวนี้
เป็นบุญที่ขนาดเออได้ร่วม
ว่าถ้วย
บุญร่วมกุศล
กินของตัวเองคือเก้าเจ้าค่ะดิฟ้าของตัวเองนะคะ
จับเด้อ
อ่า ญาติพี่น้องเฮา
แกงพะแนง
เออ
แกงเขียวหวาน
ก็ขอให้ร่ำให้รวยเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง
เอา เข่านี่ เอาไปสิเอ็นนะ หยุดซะก่อนได้บ่มีกิน
อาบุญชาติใดก็ให้ได้พ่อให้ได้เห็นกันทุกเทือทุกปางเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่กินบ่ เอาอยู่ อายุข้าเจ้านี่
เออ
จักสมอยอยู่เฮ้ย
I know I know no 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 no
อ่ะอันนี้ตักมาตัด
นี่ตักทำมาชนี่
อิ่มแดกเลย อิ่มบุญ
บ่วงน้อยนึงเลยเอาหลายกินบ่เบิด
เย็นเลยเด้ เย็นมาก
แกงหน่อไม้มันสิคว่ำน่ะเธอ
เออ
แกงน้ำไม่ขวมเลยหน่อย
เบิ่งซีมึงเลย
อันเมื่อ เมื่อที่สองคำ อ่าที่ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่พี่น้องออกต้นญาติโยมเด้อ
อาหารเขาเจ้ากินบ่เบิดเขาเจ้าก็ห่อเมื่อพี่น้องซะว่าเพราะว่ามันมันหลายมัน
เมื่อที่สองคำจะได้
มันเหลือกะ
อาใจห่อเข่า
มันอันนี้บ่ได้
หลายคนเห็ดเนาะ
ประดับดินอยู่นี่เวลาสี่โมงเช้า
มีแต่เขาเจ้าสิเทลงให้ป้าด
ทุกคนที่มาก็ทราบว่า
เนาะ
น้ำตาลนะพวก
มาเพนนะพี่น้องหลายกับข้าวหลายแฮง
แล้วก็ อ่าที่ได้ตักบาตรเด้อ
กับไผของไผของมัน
ตักบาตร
ใครแต่ราคาเพิ่น
บุญเข่าประดับดิน
เนาะ คนมา
วันที่เก้าสี่
ลูกศิษย์เพิ่นหลายลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายเพิ่นรู้จักคนกว้างขวาง
เมื่อที่สอง เมื่อที่สองคำ
ตอนแรกคิดว่าบ่หลายปานนี้นะ
ที่ เก้าสี่เนาะขอแผ่ด้วยขอ
เอากัน ยายรวย บ้านเฮา
มาฮอดเมืองไก่สอนผู้สวรรณเขตจ้ะ
ประชาสัมพันธ์ขอบอกข่าวเปล่าเตือน
บ้านอีหยังบ้านบ่บ้านอีหยังเลยไป
ญาติพี่น้อง ในมือทิศตอนเช้าของ
ปากทางสวรรค์ก็มาได้
ปากบ่อบ่อนไปซื้อ
มือทิศสองคำ
นี่นี่
ป่าพุ่น
เนาะ
เจ้าของเจ้าของกล่อง
ที่ได้ได้ห่อเข่าอยู่นี่
เวียงวังอ่างคำพุ่น
เริ่มแต่เวลาสี่โมง
ยังว่างอ่างค
เออบ่แม่นวังเวียงได้เวียงวังอ่างคำ
เช้าเป็นต้นไป อ่าแล้วก็ฮอดตักบาตรแล้วก็ ถวายสังฆทานเช้าเนาะเป็นเป็นหีบเป็นข้อง
แบบเขานับถือนะเขาบัง อีแม่เขาบังกล่องอยู่สวรรค์อยู่เวียงจันทน์ก็ลงมาพี่น้อง
ขอแผ่เบิดผู้บาทออกต้นญาติโยม ผู้ใดอยากมาร่วมเด้อ อยากมาร่วมเนาะ
ำบารมีเพิ่นกว้างเพิ่นก็สร้างหยังเพิ่นก็สร้างง่าย
กรุณาเออ
เออว่าแต่เพิ่นเอ่ยปาก
ประชาสัมพันธ์เลย บ่ได้ออกหนังสือเป็นข่าวทั้งหนังเขียนหนังสือ
กินข้าวหุงนี่
แซ่บ
ได้
ว่าเขาได้ดี
ประชาสัมพันธ์ซื้อ บอกสู่กันฟังซื้อ
ขอน้ำกับ
ปุ่นแน่
ว่าอยู่ในสถานที่นี้ที่มีการจ่ายห่อเข่าจะเศร้า
เขามาขอแล้วเขาได้นะ
เด้หม้อน้ำ
เขามา
นับแต่สี่โมงเป็นต้นไป
ตัวน้ำแม่บักโซกอันนั้นตัวมาให้เจ้านั่นน้ำแห้ง
แต่ก็มี
แซ่บยุน้ำมันข้นเอาไป
ตักบาตรถวายสังฆทานตอนเช้าถือว่าแล้ว
น้ำผ้า สิมีหยังเขาใส่ธงเบิดแหละ
บุญห่อเข่าประดับดินเด้อ ออกจนญาติโยมเฮา
ทงไฟทงมันอย่างอย่างอย่างเนาะ
ไก่
พวกน้ำกับหม้อ
เขาบอกจอย เขาติดมือ
หาหม้อแล้ว
ลมมาได้ป่ะเนี่ยเนาะ
ฝนสิตกบ่ว่า
คนที่ตกป่ะ
เขานั่งนะหัน
เฮ็ดละโง่บ่
มันมืดมา
เฮ็ดละโง่
อืมกำลังเป็นไข่แต่
สี่ไข่หาไข่
เอา
ทางลงนะไข่ลงลง
กำลังสิออกตัวนี้
นี่โบเมอร์
กำลัง ลงเป็นอย่างไรเราไป
มันก็ทางย่างลงแล้ว
แล้วอีบันมันว่าเอื้อยเขาได้เฮ็ดว่าไง
ลงไปกระจูทูกกะมันก็มานี่แหละ
เขาไปแล้วเห็น
คนเขาก็เห็นแล้วเขาบอก
มีใครเห็นเนาะ
เอา ลงไปนับใหม่เดี๋ยววันจะไข่
คนบ่เห็น
แล้วตีเป็นเลข
นับตั้งแต่
คือบ่ถามเนี่ยท่าน บ่ได้เป็นลูกศิษย์เพิ่น ได้แต่เนี่ยท่านเลขไทยงวดนี้คือ
ถามตอนนั้นคนหงจะ
โอ้ยมาอยู่ก่อนช่วงช่วงประถามโทษประกาศใช่ไหมอย่าลืมเก้าหาเก้าหามาออกเมื่อน่ะเก้าออกเก้าหาค่ะ
ทุเรียนว่าอย่างนี้จะมาอีกข้าง
มาจากแล้วเพิ่นเพิ่นยังบ่ฮู้บ่ได้เพิ่น
เพิ่นว่าบ่จ้ะ
เพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นก็ว่า
อย่าลืมเด้อแม่ออกเมื่อนั้นเก้าหาชื่อเบิ่งเลยเด้อเพิ่นน่ะ
เมื่อไรพัฒนาแต่นอน
เมื่อน่ะออกเก้าหาคักปานยัง
ตื่นมาผลิตออกหัวจุดดับชอบคนเลยเจ้า
เพิ่นประกาศใช่ไหมใช่
แซ่บเลยตำเฮ็ด ก็สิบ่ฮู้ว่าแจวเฮ็ดหยัง แม่น
โอ้ยจะไปสิ
เขาว่าเที่ยว ฉันเขาก็ติดไปไปแล้วเนาะ
เสียก็ไม่สุก
ก็ผ้าขาวนั่น ตัวร้ายกับตัวร้ายตัวบ่ร้ายกะ
ผ้าขาวมันลาย
เพราะอะไร
จักมัน
ผ้าหนึ่งน่ะแกงน้ำมันสี่ถ้วยก็ไม่
เฮ้ย
ที่ยกไปอ่ะ
ผู้ตักนะบ่ซับ
ไผมาไผแต่งบ่เละหมอ
เจ้าของของมัน
ไผมาไผแต่งมันสิย่อไปโลดย่อไปโลดบ่อะไรจักแรกยัง
เนี่ยสมมติของเขาจะแกงน้ำไม่ไม่มีกะสองอย่างสามอย่างก็เต็มผ้าขาวกับมีแต่อันนั้น
อืม
คือของเฮาก็แต่งของเฮา
มันบ่มีแม่ข้าวมาจัด
ถ้าของเฮายังให้อัน
เขาแต่งของไผของมันเลยเฮ้ย
มันต้อง จัดอ่าสลับกันว่าอันนี้คนละถ้วยคนละถ้วยคนละอย่าง
เฮายังให้ใส่ผ้าอื่นเลย
ร่วมกันนะนะพ่อ
ตอนเฮาไปให้ข้าวแม่เฒ่ากินเหลืองใส่เฮาว่าหาใส่เฮานี่เด้อ
แล้วก็โยกไปป้าดผ้านี่หาอันแกงน้ำมันอันสี่ถ้วย
เป็นผ้าขาวเฮามา
เพราะมันต้องมีคนในวัดจัดให้มันได้
แล้วเนี่ยอื่นอีกแบบว่าของเขา
ผมมีคน
ทุกอย่าง
อันแกงน้ำไม้มา
จัดเฮ้ย ไผมาไผแต่งของเขาไผมาไผแต่งของเขา
อันนี้มีแต่คนเพนคือกันเลยมา
ให้มากกับแต่งมาแล้วแต่
อันแม่บุญทันกินเข่าอยู่
อันนี้แต่งของไป
นั่นแล้วเขา
ใจเย็น
ของมัน
นี่แหละคือสาเหตุที่เขาอยากให้อีเมเฒ่ารวยบ่อยากสิ
เราได้กินเข่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ยาทานว่าสิจ้างให้อยู่เลยในตอนบวชเราอยากให้เป็นผู้เฒ่าแบบในวัดที่นำพาแบบคนมาไหวมาเฮ็ดมาแบบแก้บาหรือว่าสูตรรดน้ำนะอยากให้มีผู้เฒ่าพาเฮ็ดน่ะเด้บ่บ่ซิกับแม่ขาวเขาเจะเฮ็ดบ่เป็น
แม่บุญทันอยู่ไส กินได้เจ้ากินเข่าเด้ โอ้ย ไหวเอากินเข่าให้แน่กินเข่าให้แน่ อาโทษจนเงียนอิ่มคักบาดนี้
คือบ่เห็นเดี๋ยว
อีแม่เฒ่านั้นเราฮู้
เนาะ
คือบ่เห็นทำไม
ดีใจแห้งบ่ดีใจแห้งบ่
เขาก็นั่งกินข้าวอยู่เด้
อ้าวก็นี่เป็นหนาอยู่หมอง
เออสั่นละบ่
แต่ว่าอีแม่เฒ่านั้นเราเป็นเบิดเด้แบบยามสิแบบมีบุญมีหยังเราก็ฮู้จักหั้นนะ
ผ้าขาวเลยอยู่ในบ่
เราเคยเราอยู่แต่กับบ้าน
เออ
ได้
เนี่ยถ้าเราบ่อยากให้เราซิกอยากจ้างอยู่วัดเราซั่นโอ้ย
อันอันจังได้ก่อน
เวลาเฮามานะเนาะ
บ่ได้อยู่เลยอีแม่เฒ่า
ขอห้องเด้ออย่าพักกันหลับได้เด้อ
เวลาเฮามาต้องครูบาเป็นผู้บอกแต่ง
แซ่บ
พี่น้องมา
ค่ะ
เลยพี่น้องแกงพันอันนี้น่ะ
ทางไก่เฮา
เพิ่นอยากมีผู้ให้ผู้เฒ่านำพาเฮ็ด
เฮ็ดเองแซ่บเอง
อีเมื่อกินใหม่อยู่เฮือนนี่
ทางไก่นี่ยังว่าประจำอยู่แล้ว
แซ่บแซ่บ
ใกล้แล้วบ่เมื่อน่ะเบิด
อืม
เอาเฮ้ยสิกิน
อย่าซัวอันของแซ่บแล้วเขา
กินโลด
เป็นธรรมชาติ
กิน
มันบ่มันนั่งบ่คักมันนี่นะ
ปกติแน่นี่เด้อ
ผู้เฒ่าบ้านดงนะ
เป็นบุญอยู่นี่
เพิ่นว่ายิบ
เมื่อสิกินไหม
เออ
ให้มาเป็นกับบุ้ยเขาเฮ็ด
เออ
ไปเฮ็ดศาลา
จง
มัน
ใหญ่ศาลา
น้อยเดียว
เหลือ
น้อย
ปุ่นเนี่ยแซ่บ
ก็เต็มอยู่จังที่
ยามบ่กินก็บ่ไปลงวัด
กินที่นี่บ่คักพี่น้องเมื่อสิกินไหมค่ะ
เนาะเป็นการเป็นงาน เออ
มันมันมันได้นั่งนี่
ออกตนญาติโยม พวกลูก พวกลูกสาวยาทานลูกชายยาทานผู้ที่เคยมาบวชที่นี่ปรากฏว่าเกือบเห็นผู้นาเนี่ย
เป็นอะไรหวานอยู่
เอา
อ่าดีอกดีใจเด้อลูกสาวลูกชายเด้อ
เขาก็เป็นลูกสาวอยู่แต่
อ่า มาบวชที่นี่
อันนี้จะเป็นบัวลอยจะเพื่อน
ที่นี่
บอกกันเดียวว่าไปนั่ง
ยาก
วางแต่แรกมานี่แต่เดือนที่สองมาจนฮอด
บัวลอยอยู่แถวทางทางกันเดียวบ่ได้มาแต่งพระขาว ตอนที่เราไปถวายน้ำ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่เกือบสองร้อยเป็นไง
หวานไม่หวานจังเลย
อ่ายาทานได้ลูกหลายเด้อ
อาถือบ้านเลยว่ะ
ลูกสาวหลายหลาย
อุ้ยเดี๋ยวแบบบัวลอยไปได้ละกัน
อ่าที่นี่
ลูกสาวลูกชายหลาย
เนาะ เจ้าของแต่ง
ตอนมือซีซิกนะเขาบอกให้ปลูกคิงไว้ให้
โอ้ยเหม็น
ไล่ร่วมแล้วนี่
ได้งามเสย ในขางคอเลย
ทั้ง
ขอบคุณกระแสบไปเนาะคันเพชร
เมืองนอก
ปลูกคิงเป็นอยู่
คันว่า
ทั้งเมือง
บ่ปลูกไว้ให้ได้จะ
น้ำปลา
ไทยเมือง
มือแล้ว เขา
คันว่า
ลาว
บอกให้ปลูกใส่กระถางไว้ให้งาม
น้ำปลามันแซ่บแดง
ลูกสาวยาทานนี่
เสย
ป้าใส่ปลาแดกหรือเปล่า
ลูกสาวลูกชายนี่เกือบห้าร้อยได้
เหม็นโพด
เขาบอกว่าสิบห้ามือ
เขาใส่ปลาแดกลายพอ
ตายสิได้
เกือบห้าร้อยได้
จะมาใส่
เข่าเด้เฮ้ยไปถอกลงให้ป่าได้เนี่ยกันกินบดนะ
ลูกหลายหลาย ก็
น้ำนั่นนะ
สิได้เข่า
เกือบห้าร้อยเกือบห้าร้อยห้าร้อยคนอยู่
สิพอเขากินนี่แหละ
มากินค่ะ
ไหน เพราะเป็นธรรมดาได้
พอเราบ้านกินของข้าวเศร้า
แต่ยามมีการมีงานก็จังซี่แล้วเนาะ
เอาหุงหม้อเอาหุงหม้อใหญ่แล้วทั้งก้น เออ ทั้งเทิงนะผู้
มาสดมาสวย
มันนานสุกมันเหมาะอย่าง
อืม ถ้าเจน้ำหน่อยมัน
ไกลไรเติบได้มาแต่บ่แม่นหน่อยบ่แม่นไกลปานใดใด
มันหอมผัก ซีครับมัก
แซ่บหลายอย่างไก่มันซิมบ่ไก่
มาแต่น้องบัวพา บ้านไม้น้องหว่ามาผู้ใด
แต่บ่มีผักชีแต่เนาะ
บ้านหน้าน้องพื้อบ้าน
ซีเบอร์ตลาดมีสองมัด
หน้าหอยปังบ้านหน้าหว่า
ก็เมื่อวาน
เด็กก็ดีใจอยู่ยักคู่ ยักคู่เพิ่นได้นำผ้าออกตนญาติโยมมา
เนี่ยมันไก่มันจะมกหน่อย
จากบ้าน
เอาไว้เก่า
อ่าหน้าว่า
ยังหลายหมกอยู่เด้อ
เออ
เอาเมื่อก็ได้
เออ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ออกตนญาติโยมบ้านหน้าว่าเขาก็หลายหลายหนึ่ง
ยังบ่ทันได้ใส่หาตู้เย็นบ่เห็น
โอ้ยดีอกดีใจเด้อ
ปลาข้าวหมอแล้ว
มันเด้
มาก็ไว้เพื่อนสั้นเห็นอยู่
อัน ใจละพอกี้ไปไทย
ตู้เย็นนี่เนาะเดี๋ยวตั้งอยู่ในกลางตู้เย็นไว้
บ่มันคนละอันอันนั้นใส่น้ำ
เอามันก็อยู่ใน
พอกี้อยู่นอกบ่
กินข้าวแล้วจะสิไปหาแม่
เออ
เออบอกอยู่เฮือน
ข้าวอ่อน
เออ
เด้ลูกไม่ซีอ่อนนะเด้
อยู่อันไว้เกามุก
มันอยู่พี่บ่ในวัดนะแม่บ่
แม่นแม่น
เห็นพาแม่ไปหันไปนี่หลาย
แล้วก็พี่น้องทั้งบ้านท่าโพ
พาแม่เมื่อบ้านอยู่
แม่โทร
เออ
ใด
เอาบ่จะพูดพ่อ
บ่ขาดจ้าเถื่อ
บ่ มาอยู่ผิดแต่เหิง
อ่า
เออ
เขาบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้ไปไป
มื่อนี้
หามก
มามา
มื่อนี้แห่ง
กะร้อย ชามหมกละสี่ร้อยมันเฮ็ดขายเนาะ
ตาเช้า ตาเช้าผู้ใหญ่มากมื่อนี้
ได้กำไรเด้
เออว่าใหญ่เพิ่นอายุเพิ่นหลายอยู่แล้วเกือบเก้าสิบจะ
หมกละเช้าบาท
ซื้อหกสิบบาทนะ
ได้นั่น ตาเช้ายังหานนั่นอ่า
น้ำยังบ่แซ่บบ่
ตาเช้านึกนั่น
เปล่า
หัวอีแม่บังเบิดเลย
เออ แต่ตอนนี้
เราตักให้ปลาลุงมันสีแฉะ
อ่า
แซ่บ
เออ
มันแห้งมันเบิดแล้วตอนไปตักนะแม่บอกส่ง
คนแล้ว ดีใจดีดอก
บ่เราบอกเรากิน
เออ
อ่าแล้วก็มีลูกหลาน
เขาแกะมันนั่งครับ
อ่า
มันหวานมันเลย
มีวันทองแน่
มียังคือว่าแซ่บมันเนี่ย
อ่ามา เนาะ
คือว่าแซ่บกว่า
มันหลายคนแล้วเว้ยเนาะมันก็เจอบ่ได้
เขาอยู่ป่าเนาะวัดป่า
อ่า บุญยมอยู่ไสบุญยมการจริงๆจะทานอยู่ไสแต่มัน อ่า อะไร
ทุกอย่างนะก็ตาครับ
อาโธ บางหันว่าไปเข้าห้องหมอตกใจน้ำมันเบิดหลานตัวเองโอ้ย
เด้นำ
อายุหลานนี่สิบ่ยืนทนยันหานบ่ ทนเบาบ่ขึ้นอยู่เนี่ย มา
ยาคูเห็น
เมื่อนี้มันก็ยังมาเว้ย
ยาคูกันนั่นน่ะยาคูปวด
อ่า ดีใจหลานสาวมา
ก็เป็นร้านเพิ่นแหละแต่เรามาบวช
ดีใจโจอี้ซ้อนสีก็เห็นอยู่
เพิ่นแบบพยายามทำเห็ดสูตรรสน้ำสูตรยาเพิ่นก็
อ่าโจอี้ซ้อนสี
แหละละร้าน
ไปกินกะทิสะบ่ได้ดอก
และก็ทั้งที่แล้วทั้งบ้านน้ำพาน
ให้นางบ่มแล้วกะทิ
อ่า
ปิด
นั่งคนนั่งไม้
ไปเลย
เสือเจ็บเราจะไม่ค่ะ
อ่า แม่เต็มเนาะอ่าดีใจเด้อไอ้ไอ้น้องลูก
แซ่บ
เอามาแกะมาไหมน่ะสิ
หลาน
น้ำ
อ่า
ซิมนี่
คือห่อนแท้มันแตก
เอาเอาเปิดเอา
มาคุ้มคุ้ม
เออมันสิให้มัน
อยากแกง
คุ้ม
สิบาป
มาก
ร่วมทำความสามัคคีกัน
น้ำคือห่อน
มาหน้า
เออ
น้ำแข็งเขาบ่
ตาแบบ
อ่าหักแพงกันเนาะ
หักอุ้ย
น่าจะเบิดแล้วน้ำแข็งเขาก็เบิด
ญาติพี่น้องมาเต่ามาโฮมกันด
เขาก็ไม่ได้ฮู้ล่วงหน้านะคะ ว่ามีงานมีอย่างนะคะ
ีใจ
บ่
เพราะฉะนั้นไม่ให้ลงทานน้ำอย่างก็ได้
เถอะเออ ใครก็จะได้บุญนำไม่เท่าบุญ
บ่คิดว่าสิบ่อ่าใหญ่
ทัน
หัวสิ
ปานนี้คนบ่หลาย
ไม่เท่าบุญทัน
ลาย
ปานนี้คิดว่า
เพิ่น
บ่คิดว่าสิหลาย
สังฆทานธรรมดา
เอากองมาถวาย
อันนั้น ความคิดกว่าจะคิดว่าคือสิบ่มีคนซั่นแหละ
อ่าเพิ่นว่าท่านกอกท่านกองดัง
เออ
เออ
คือเสียงเกียรติยศคือ
พาของเจ้ากินคือกัน
บัดมาบัดเอารถจอดเต็ม
เสียง ดังคือเสียงของเสียงกองใครก็จะ
มันแซ่บด้วยแกะมาไหมเฮ้ย
อนุโมทนานำเด้อในฐานเลย
เนี่ยปวดหัวเข่าหัวขา
เจ้าได้บริวารหลายมื้อนี้
ห้าตัวมันลงมันไง
อ่าแล้วก็ อ่านั่งเกณฑ์ในดองเพิ่นแน่จักในดองในเกณฑ์ว่าอะไร
เออลงแม่ เขาเขาเนี่ยเขาเบิดบ่ใช่ไหม
เอาลงไปให้ป่าได้น้องแล้วก็ได้
ฮะ
พักบลึมบลึมบลึม
เป็นอะไรกินเบิ้งกับเรื่องไม่น่าหรอก
ไผสิกินเบิดนะ
กับข้าวอยู่ข้างในครับ มันบ่เบิดมีแต่เขาเจ้าห่อ
ถ้าเขาเฮาเอง
เพราะว่ามันเก็บบ่ได้เด้
มันมันมีหมดถอก
มีแต่
กินมาก็ห่อน้ำแหละ
เลยมีที่ใส่ธงไว้ให้เป็นมัน
ลาย
เอามานี่สิกินเนี่ย
เออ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 
โอ้ยสิกินข้าวปุ้นนี่มา
เออ
กินแน่ทานน้ำเจ้าค่ะ
ในดองเพิ่นอ่า
กินให้มันอิ่มท้อง
จะเว้าหลายเทื่อเลยฮะขึ้นซื้อบ่ออก อ่า
อืมเนาะคือว่า
เบ้าบ่เป็นแนวอื่นดอกจะให้เทวดาได้ยินนำอ่า
กินได้ไหมจับหนึ่ง กินข้าวอิ่ม
ให้เทวดาได้ยินนำ
กินใส่ท้อง
เป็นประแดกอันนั้นนะ
ฮะกินข้าวอิ่มแล้วบ่เฮ้ยเออหลานสาวเฮาเออเอาเออเอออ่าชาววางชาวหมุเออเอาอ่านางจอมเนาะอุ้ยจอมอยู่แต่เธอเฮิงมาได้บ่เห็นกัน เออเออเออเอา
อยากกินแกงเขียวหวานเนาะ
อ่า มีเวลากับพากันมาห่อเข่าเด้อนาง
เมื่อไหร่เพชร
แกงเขียวหวานไก่
เด้อ เออห่อเข่ามือตอนเช้ามือที่สอง
ใส่ลูกชิ้นปลา
กินกับ
แกงได้
คำ
อ่า
ขันแบบแกง
เอ่อ
ลูกชิ้นปลาไก่
อ่ามาตักบาตรที่มาใส่บาตรมาลงจังหัน
ใส่ข้าวปุ้น เออ
ลูกหลาน เอออ่า ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
กินแม่ก่อนนะบ่ทันได้ไปขุดได้เขาขุดแล้วแล้วกิน
ภูเขาห้อย เราอยู่ภูเขาหัวเวลา
โอ้อันนี้บ้านเจ็บพลามัน เฮ็ดให้ไว้เลยมัน
เออเขาเคยไปหาตะกี้แล้วเนาะ
ก็อยากผ่านมันคือสิม่วนตัว
เขากับเจ้าไปตะกี้นะ
อิ่มจะค่ะพี่น้องเจ้าค่ะมาทางนี้เวลามันก็ไล่
คัน
คือจะเฝ้าคัน
แล้วเจ้าค่ะขอ
เออใส่สุดนั่นน่ะได้
มันคันเพิ่นมันย่อยมองได้ก็คัน
เออพี่น้องเฮาผู้ใดกลับแล้วก็
แต่มันเป็นน้ำมันแตกเป็นน้ำไม่ได้มันไหลจาก
อ่าคอยไปคอยมาเด้อพี่น้องเด้อเดินทางตลอดปลอดภัย
เนี่ย เสียมลาค่าจากแล้วเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะไปแล้ว
ด้วยความสวัสดิภาพพี่น้องเฮา
ไปหาละ
โดยสบายดี
ญาติที่น่าภูมิใจแห้งมื้อนี้
กินข้าวแล้วก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้อง
เออไล่จนสะอื้นหัวใจพุ่นละพี่น้องเห็นพี่
สบายดี
เก็บหวยไปล่างอยู่ในหัน
เห็นน้องมาโฮมกันหลายมื้อนี้ เออ
เออนี่ในสิ่งละ